สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระ คุณผู้ชมครับ โรคภูมิแพ้ทางเดินหายใจเป็นโรคที่พบได้บ่อย ประกอบไปด้วยกลุ่มโรคที่เกิดขึ้นตั้งแต่บริเวณจมูก ช่องคอ หลอดลม และปอด ซึ่งทำให้เกิดอาการผิดปกติต่างๆ ตามมาได้ และในปัจจุบันจากปัญหามลภาวะที่เพิ่มมากขึ้น ก็ทำให้อาการภูมิแพ้ทางเดินหายใจเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันครับ และในวันนี้ช่วงคุยกับหมอ เราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์ต่อพงษ์ทองงาม จากสาขาวิชาโรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกัน ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ที่จะให้ความรู้กับเราว่าโรคภูมิแพ้ทางเดินหายใจนั้นเกิดจากอะไรได้บ้าง และจะมีวิธีหรือแนวทางในการรักษาอย่างไรได้บ้าง เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับอาจารย์ต่อพงศ์
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับผมเชื่อว่าคนไทยหลายคนปัจจุบันเป็นโรคภูมิแพ้ทางเดินหายใจค่อนข้างเยอะเลยครับอาจารย์อาจารย์ครับอยากถามอาจารย์ว่าสาเหตุของโรคนี้เกิดจากอะไรครับ
ครับสาเหตุของโรคภูมิแพ้ประกอบด้วยปัจจัยหลักสองอย่างครับ
ครับ
อย่างแรกคือสารก่อภูมิแพ้ การสัมผัสกับสารก่อภูมิแพ้
ครับ
ปัจจัยที่สองคือปัจจัยที่ตัวผู้ป่วยเองครับ
ครับ
ในผู้ป่วยที่มีกรรมพันธุ์หรือมีสภาพภูมิต้านทานที่เอื้ออำนวยต่อการเกิดภูมิแพ้อยู่แล้วเมื่อสัมผัส สารก่อภูมิแพ้รอบๆตัวเราก็จะทำให้เกิดโรคภูมิแพ้ขึ้น
ครับ
ก็
อ๋อครับ
ต้องประกอบด้วยปัจจัยหลักๆสองอย่าง
ก็คือทั้งตัวผู้ป่วยเองแล้วก็ปัจจัยกระตุ้น
ครับ ทั้งตัวผู้ป่วยและการปัจจัยกระตุ้นใช่ครับ
ครับอาจารย์ครับแล้วปัจจัยกระตุ้นที่ว่ามีอะไรได้บ้างครับ
ครับสารก่อภูมิแพ้รอบๆตัวเราเนี่ยจริงๆก็เป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานี่เอง
ครับ
นะครับคนป่วยก็จะแพ้คนไม่ป่วยก็จะไม่แพ้ได้แก่อะไรบ้างที่พบบ่อยในประเทศไทยเลยก็คือ
ครับ
สารก่อภูมิแพ้จากไรฝุ่น
ไรฝุ่นนะ
นะครับอันนี้จะพบประมาณ
ครับ
ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเลย
ครับ
นะครับรองลงมาก็จะเป็นสารก่อภูมิแพ้จากพวกแมลงซากแมลงสาบ
ครับ
นะครับขนสัตว์ขนสุนัขขนแมวหรือพวกละอองเกสร
ครับ ครับ
ละอองเกสรดอกไม้ละอองเกสรหญ้าเหล่านี้เป็นต้นครับ
ครับแล้วเวลาผู้ป่วยมีอาการนะครับอาจารย์อาการอะไรบ้างที่แสดงว่าเป็นโรคภูมิแพ้ทางเดินหายใจครับ
ครับอาการภูมิแพ้ทางเดินหายใจแบ่งออกเป็นสองอย่างก็คือถ้าเป็นภูมิแพ้ทางเดินหายใจส่วนบน
ครับ ครับ
นะครับก็จะเป็นโรคที่เราเรียกว่าโรคจมูกอักเสบภูมิแพ้อาการก็จะออกมาทางด้านจมูก
อืม ครับ
แต่ถ้าเป็นทางเดินหายใจส่วนล่างก็จะเป็นเรื่องของโรคหืดนะครับ
อ๋อครับ
ซึ่งอาการของทางเดินหายใจส่วนบนหรือโรคจมูกอักเสบภูมิแพ้เนี่ยก็จะมีอาการคัดจมูก คันจมูก
ครับ
จาม น้ำมูก ส่วนใหญ่น้ำมูกนี่จะเป็นใสๆนะครับอาการคันจมูก
ครับ อ๋อครับ
อาการจามจะเด่นกว่าอาการคัดจมูก
ครับ
มักเป็นทั้งสองข้าง
อืมครับ
และน้ำมูกต้องใส อันนี้จะต่างจากพวกโรคหวัดโรคอะไรที่น้ำมูกอาจจะเขียวจะเหลืองใช่ไหมฮะ
อา ครับ
แล้วอาการมักจะเป็นมานาน
อืมครับ
หลายเดือนหรือเป็นปีนะครับ ไม่ใช่เป็น เจ็ดวัน สิบ วันหาย
ครับ
นะครับ ส่วนอาการของทางเดินหายใจส่วนล่าง หรือโรคหืดเนี่ยเกิดจากการมีการอักเสบ
อืม
ของหลอดลม
ครับ
นะครับทำให้หลอดลมมีการตีบ
ครับ
นะครับ มีการไวตัวต่อสิ่งกระตุ้น
ครับ
เช่นควันรถควันบุหรี่อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะมีอาการหอบเหนื่อย หายใจไม่อิ่ม ไอ หรือหายใจมีเสียงวีดได้
อา ครับ
นะครับ
ครับ ซึ่งอาการเหล่านี้เองก็หลายๆคนอาจจะเคยเป็น แต่คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าอาการเหล่านี้เขาเป็นอยู่เขาอาจจะเป็น เอ่อ ภูมิแพ้ธรรมดา หรือเขาอาจจะมีการติดเชื้อเช่นไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่ร่วมด้วย สังเกตยังไงครับอาจารย์
ครับ สำหรับอาการของทางเดินหายใจส่วนบนเนี่ย
ครับ
ดูแล้วอาจจะคล้ายโรคหวัด
ครับ
ปกติใช่ไหมฮะ อาการคัดจมูกจามน้ำมูก
ครับ
ทีนี้จะต่างจากโรคหวัดก็คือหนึ่งระยะเวลา
อืมครับ
ระยะเวลาของการเป็นไข้หวัดธรรมดาก็อาจจะประมาณ เจ็ดวัน สิบ วันไม่เกินนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่อาการของโรคจมูกอักเสบภูมิแพ้นี้ก็จะเป็นเรื้อรัง
ครับ
นะครับ หลายเดือนหรือเป็นปีหรือเป็นเป็นหายหายนะครับและอาการที่แตกต่างกันที่สำคัญก็คือน้ำมูกของโรคจมูกอักเสบภูมิแพ้เนี่ยจะใสเสมอ
ครับ อา ต้องใส่ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามมีเหลืองมีเขียว หรือมีเจ็บคอมีไข้ร่วมด้วยอันนี้จะไม่ค่อยเข้ากับโรคภูมิแพ้ละ
ครับ ครับ
ครับ
ก็ให้สงสัยว่าอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนติดเชื้อไข้หวัด
ใช่ครับคืออาจจะเป็นโรคภูมิแพ้ซึ่งมันเป็นโรคที่พบบ่อยมาก
ครับ
แต่ขณะนั้นเขาอาจจะมีไข้หวัด
ไข้หวัดร่วมด้วย
คออักเสบแทรกอยู่
ครับ
ครับ
นะฮะ ทีนี้พูดถึงการรักษาบ้างดีกว่าครับอาจารย์ว่าแนวทางในการรักษาปัจจุบันเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ทางเดินหายใจเนี่ยมีอะไรได้บ้างครับ
ครับการรักษาโรคภูมิแพ้เนี่ยจริงๆอาจจะไม่ได้จำกัดเฉพาะทางเดินหายใจแทบจะทุกระบบเนี่ย
ครับ
ประกอบด้วยการรักษาหลักอยู่สามประการ
ครับ
นะครับประการที่หนึ่งคือ การหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้สมมุติเราเข้าใจสมมุติเราเราทราบว่าแพ้สารก่อภูมิแพ้ชนิดใด
อา ครับ
ซึ่งอาจจะต้องผ่านการทดสอบภูมิแพ้โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นเราแพ้ไรฝุ่น
ครับ
ถ้าเราหลีกเลี่ยงไรฝุ่นได้ ยิ่งมากเท่าไหร่อาการเราก็จะยิ่งน้อย
ครับใช่
ถูกไหมครับประเด็นที่สองคือการใช้ยา
ครับ
นะครับการใช้ยาก็ยกตัวอย่างถ้าแบ่งเป็นทางเดินหายใจส่วนบนกับส่วนล่าง
ครับ
สำหรับทางอาการทางโพรงจมูกเนี่ยก็จะมียารับประทาน
ครับ
ก็เป็นยาแก้แพ้
อืม
แล้วก็จะมียาพ่นจมูกซึ่งเป็นสเปรย์
ครับ
ทางเดินหายใจส่วนล่างก็เช่นกันนะครับ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยทางเดินหายใจส่วนล่างเราจะเน้นเป็นยาสูดสูดเข้าทางปากเข้าไปถึงหลอดลม
ครับ
มากกว่าครับ การรักษาประการสุดท้ายเราเรียกว่าการให้วัคซีนภูมิแพ้
อ๋อ ครับ
นะครับ วิธีนี้ก็คือ พอเราทราบว่าผู้ป่วยแพ้สารก่อภูมิแพ้ชนิดใดเราจะให้สารก่อภูมิแพ้ ชนิดนั้นๆเข้าไปในตัวผู้ป่วยอาจจะเป็นโดยการฉีดเข้าใต้ผิวหนัง
ครับ ครับ
หรือโดยการอมใต้ลิ้น
ครับ
ทีละเล็กทีละน้อย เพื่ออะไรครับเพื่อให้ร่างกายผู้ป่วยมีการปรับสภาพปรับเปลี่ยนภูมิต้านทาน
ครับ
ในที่สุดเขาทนต่อสารก่อภูมิแพ้ที่เขาแพ้ได้
เขาก็จะไม่แพ้
เขาก็จะอาการน้อยลงอ่าครับ
อ๋อครับโอ้ฟังดูแล้วค่อนข้างมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีตรงนี้พอสมควรเลยครับอาจารย์ปัจจุบันมีใช้เยอะไหมครับเรื่องวัคซีนภูมิแพ้นะครับ
อ่าเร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 าจะใช้ในรายที่ผู้ป่วยที่ใช้ยาแล้ว
อา
ยังไม่ค่อยได้ผล
ครับ
นะครับอาการเยอะหรือใช้ยาแล้วต้องใช้นานลดยาไม่ได้เกิดผลข้างเคียงจากยา
ครับ
หรือในบางรายที่ ต้องการที่จะเล็งผลการรักษาในแง่ของให้หายขาด คือการรักษาด้วยยาเนี่ยต้องยอมรับว่ามันเป็นการควบคุมอาการของโรค
อืมครับ อาใช่ครับ
นะครับไม่ให้กำเริบไม่ให้เกิดผลแทรกซ้อนโรคแทรกซ้อนอื่นๆเช่นไซนัสอักเสบปอดอักเสบ
ครับ
แต่เราน่าจะต้องใช้ยาไปเรื่อยๆโอกาสหยุดยามีไหมมีแต่ว่าน้อยแต่การรักษาด้วยวัคซีนภูมิแพ้เนี่ย
ครับ น้อย ครับ
ถ้าเรารักษาตามที่แพทย์แนะนำ
อืม
โดยปกติจะรักษาประมาณสามปีหลังจากหยุดวัคซีน
อ๋อ ครับ
ภูมิแพ้เนี่ยผู้ป่วยสามารถทนต่อสารก่อภูมิแพ้ได้อีกเป็นระยะเวลาอีกหลายปีโดยที่
ครับ ไม่ต้องใช้ยา
ไม่ต้องใช้ยาและไม่ต้องใช้วัคซีนต่อ
ครับ ครับโอ้น่าสนใจมากเลยครับอาจารย์ครับสุดท้ายครับอยากให้อาจารย์ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านบางคนที่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วอะครับว่าเขาควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อหลีกเลี่ยงนะครับไม่ให้เป็นภูมิแพ้กำเริบหรือว่าโรคแทรกซ้อนตามมาได้ครับ
ครับ ครับ ในสำหรับผู้ป่วยที่ยังไม่ได้เป็นโรคภูมิแพ้นะครับ
ครับ
ก็ควรที่จะรักษาสุขภาพออกกำลังกายหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้ดังที่กล่าวไปข้างต้น
ครับ
นะครับ สำหรับผู้ป่วยที่เป็นภูมิแพ้เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้ทางเดินหายใจส่วนบนหรือทางเดินหายใจส่วนล่าง ก็มีหลักการสำคัญรักษาที่สำหรับรักษาโรคภูมิแพ้อยู่สามประการ
ครับ
หลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้
ครับ
นะครับการใช้ยาผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมีการใช้ยาเราต้องใช้ยาให้ถูกเทคนิค
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นยาสูดหรือยาพ่นจมูก
ครับ
ใช้ยาอย่างสม่ำเสมอถ้ามีอาการกำเริบให้ไปพบแพทย์ก่อนนัด
ครับ
สุดท้ายคือผู้ป่วยบางรายที่ได้รับการรักษาด้วยวัคซีนภูมิแพ้
ครับ
อันนี้ผู้ป่วยต้องรับการรักษาอย่างสม่ำเสมอ
ครับ
จนครบสามปีเป็นอย่างน้อยถึงจะได้ผลการรักษาอย่างดีที่สุดครับ
สามปี ครับ ครับคุณผู้ชมครับในวันนี้เราก็ได้เรียนรู้มากมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาภาวะภูมิแพ้ทางเดินหายใจนะครับซึ่งมีทั้งการหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นนะครับการใช้ยานะครับรวมถึงการใช้วัคซีนนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดที่สงสัยว่าตัวเองอาจจะมีภูมิแพ้ทางเดินหายใจนะครับก็ควรรีบพบแพทย์นะครับรวมถึงท่านใดที่เป็นอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดสงสัยว่ามีภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะรุนแรงได้ก็ควรรีบพบแพทย์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนอื่นๆที่ตามมาที่อาจจะรุนแรงนะครับเช่นการติดเชื้อแทรกซ้อนนะครับและในวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์ต่อพงษ์ทองงามจากสาขาวิชาโรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอบพระคุณครับอาจารย์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงนานาสาระน่ารู้ครับ กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ เป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้าน โดยที่เราจะนำคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาทางศิริราชออนไลน์มาให้คำตอบกันครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลยครับ
เพศหญิง อายุ สี่สิบสี่ ปี ทำงานเป็นพนักงานกระทรวงสาธารณสุข ตอนนี้ดิฉันเป็นโรคเส้นประสาทตาอักเสบ ทำให้การมองเห็นไม่ชัดเจน มัว พอจะมีทางรักษาหายไหมคะ หรือมีแนวทางทำอย่างไรให้ดีขึ้นบ้าง
ต้องตรวจหาสาเหตุและโรคร่วมด้วยค่ะ การรักษาและการพยากรณ์โรคจะขึ้นกับสาเหตุค่ะ แนะนำตรวจกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบประสาทจักษุ หากมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลศิริราช จะมีการปรึกษาจักษุแพทย์ที่เชี่ยวชาญตามที่ระบุค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจักษุวิทยาค่ะ
กรณีเด็กแรกเกิดถึง สาม เดือนยังถ่ายเป็นสีดำอยู่ สาเหตุเกิดจากอะไรคะ
ทารกแรกเกิดจะถ่ายขี้เทา ซึ่งเป็นสีเขียวขี้ม้าปนดำได้ประมาณ หนึ่งถึงสาม วันค่ะ หลังจากนั้นจะถ่ายอุจจาระสีเหลืองทอง ถ้าน้องอายุเกินกว่านั้น และยังถ่ายสีดำอยู่ แนะนำให้พาน้องมาตรวจที่โรงพยาบาลค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ค่ะ
ไม่ทราบว่าการเทคยาแอนโดรคัวในสาวประเภทสอง ค่า บี เอ็ม ไอ น้อยกว่าเท่าไหร่ห้ามกินแอนโดรคัวคะ
แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ที่เชี่ยวชาญทางด้านฮอร์โมนเพื่อการข้ามเพศ ซึ่งปัจจุบันมีคลินิกที่ให้คำปรึกษาด้านนี้โดยตรงหลายที่ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากฝ่ายเภสัชกรรมโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
ผมจัดฟันดามอนก็คือติดเครื่องมือจัดฟันแน่น แต่สงสัยว่าถ้ากำลังติดเครื่องมือจัดฟันอยู่ สามารถใส่เฝือกสบฟันได้หรือไม่ครับ ถ้าใส่ไม่ได้เป็นเพราะอะไรครับ
เนื่องจากฟันจะต้องมีการเคลื่อนที่ตามแรงของการจัดฟันค่ะ หากใส่เฝือกสบฟัน ซึ่งจะล็อกให้ฟันอยู่กับที่ ฟันก็จะไม่เคลื่อนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากงานทันตกรรมโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
คอยโนนิโฟเบียอาการเป็นยังไงหรอคะ คือหาในเว็บไม่มีบอกเลยค่ะ หนูสงสัย
โคอิโนนิโฟเบีย หมายถึงอาการกลัวห้องค่ะ คนที่มีอาการโคอิโนนิโฟเบีย จะมีอาการกลัวเมื่อนึกถึงห้องหรือต้องอยู่ในห้องคนเดียว อาจมีอาการกลัวจนมีอาการแพนิค เช่น มือสั่น ใจสั่น เหงื่อออก หายใจไม่สะดวก ควบคุมตัวเองไม่ได้ และมักหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ทำให้คิดถึงห้อง หรือต้องอยู่ในห้องคนเดียวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ค่ะ
ก็ครบกันแล้วนะครับกับคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามากันในวันนี้ หากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอยากปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาด้านสุขภาพ ก็สามารถพิมพ์คำถามแล้วส่งเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ศิริราชออนไลน์ ดอท เน็ต และผมจะไปหาคำตอบจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมาให้เองครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีครับ